สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัย ชัยพาโชคนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทีมช่างนะครับ ก็มาทำงานเนาะ นู่นนะครับ ช่างก็มาทำงานให้นะครับ มา แก้ไข นะครับ แก้ไขตรงบันไดนิดนึง นะครับนะให้ช่างมาแก้ไขตรงบันไดให้ใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ทำการแก้ไขอะไรใหม่เดี๋ยว นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูแป้งล่ามก่อนลูกสาวเป็นยังไงบ้าง แป้งล่ามอึ๊บโอ้ย เป็นไงบ้างลูก ฮะ แป้งล่ามเป็นยังไงบ้าง สังเกตว่าหนูจะกินเยอะหรือเปล่าลูกทักเนี่ยเพราะเห็นหนูกินทั้งวันทั้งคืนเลยลูก กินมากนะครับ แป้งล่ามนี่กินเยอะจริงๆ FC ดูพุงเขาดิ จนย้อยเหมือนเขามีลูกน้อยเลยนะแต่จริง ๆ ไม่ได้มีลูกน้อยนะครับ แต่ว่าน้องกินเยอะนะครับ เพราะว่าน้องกินทั้งวัน นะ เขาจะกินฟางกินฟางกินอะไรเงี้ยทั้งวันเลย นะครับ กินฟางกินหญ้าทั้งวันจริง ๆ เพราะว่างัวที่อื่นเนี่ยเขาจะนอนนะแต่แป้งล่ามนี่ไม่นอน กินอย่างเดียว แล้วก็กินทั้งวันจริง ๆนะครับ กินอยู่นั่นแหละลูกก็ได้ ดูครับ แต่ว่าดีตรงที่ว่าเขากินฟางนะครับเขาจะเน้นฟางอ่อนๆเป็นหลัก เพราะว่า คล้ายๆว่าเหงือกของเขายังไม่แข็งแรงพอ นะครับ น้องได้1 ขวบแล้วนะครับ แป้งล่ำ นะ ก็ได้ครบรอบ1 ปีแล้ว ตัวโต นะครับ ตุ๊บปังตุ๊บปังเลยแป้งล่ำ อาศัยเล่นอาศัยหยอกล้อกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน นะครับ แล้วช่วงไหนก็ เสร็จกิจเสร็จอะไรแล้วนะครับ ก็จะ มาคุยมาเล่นกับเขาเงี้ย ใช่ไหมลูกฮะ โอ้ยพอสะอ่อนพุงจังเลย ใครว่าพุงอ้วนตุบป่องจังเลยเนี่ยฮะนะพุงอ้วนจังเลยเนี่ยพุงอ้วนอ้วน <laughs> อนุโมทนาสาธุนะครับกับ FC ทุกท่านเนาะ นะครับ ทำบุญแล้วก็ทำบุญมันก็เป็นบุญนะครับทำบุญก็เป็นบุญเป็นกุศล นะครับ ทำบุญแล้วแต่ใจเราไม่เป็นบุญเป็นกุศล มันก็ไม่ได้บุญกุศลนะครับ มันก็จะได้เป็นเวรเป็นกรรมนะครับทำบุญแล้วต้องน้อมจิตน้อมใจทำจริง ๆ มันจะได้เป็นบุญเป็นกุศล นะครับ แปลงร่างก็ ตัวโตขึ้นมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ อันนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นหญ้านะครับที่เอามานะครับ เกี่ยวใหม่ๆเขียวๆเลยเดี๋ยวน้องจะมากินนะครับเดี๋ยวน้องจะมากินอยู่ ช่วงนี้ก็กินหญ้าไอ้ช่วงนี้กินฟางก่อนกินฟางเสร็จแล้วน้องจะมากินหญ้าต่อ นะครับตอนนี้ก็ปล่อยไว้ให้น้องอยู่ นะครับนี่ ฟางเวลาทรายมันอม โดนอะไรเผามันก็จะร้อนมันก็จะแห้งเอง นะครับ ถุงทองออมเงินก็อยู่ในห้องนะครับถุงทองออมเงิน ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยให้ปล่อยออกมาแป๊บเดียว นะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกโอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกดีมากเลย เห็นว่าน้องมนเอาต้นไม้มาปลูกอีกแล้วต้นเขาไปขุดมานะครับเป็นต้นอะไรเขานี่แหละ นะที่เขาเกิดเป็นเบี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ น้องมนก็ไปแซะมาแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ เพราะตอนนี้ผมว่าจะใส่ดินอยู่นี่ นะจะใส่ดินเพิ่มเติมอยู่ นะพอดีน้องมนเอานี่มาลงก็เลยอ้าว ถ้าลงดินนี่เดี๋ยวก็ทับต้นไม้อีกรอบอีก นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่เพราะว่าต้องลงดินอีกสักรถหนึ่งพอดี นะลงดินอีกสักรถหนึ่งพอดีไว้ข้างๆ เพราะว่าดินที่เขาลงให้รอบแรกมันยุบตัวลงพอมันยุบมันแน่นปุ๊บมันก็ทำให้ต้นไม้มันทำให้ดินมันไม่เสมอกัน ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้จัดต้นไม้เลย นะ เป็นต้นไม้เป็น รากไม้นี่ยังไม่มีเวลาจัด นะฮะ รอนี่ก่อน ได้แต่เดินดูต้นไม้เดินดูแต่สวน นะเดินดูสวนเดินดูต้นไม้ ในแต่ละวัน ช่างก็ทำงานกันอยู่เลยแก๊สแก๊สแก๊สอยู่เลย ต้นทุเรียนก็ ถือว่าโอเคนะสองต้นนี้ก็น่าจะได้กินอยู่หรอก นะต้นทุเรียนสองต้นนี้ก็น่าจะได้กินอยู่เพราะว่าแตกยงแตกยอดใบอ่อนเต็มเลย นะครับนะก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาอีก นะเอาปุ๋ยมาใส่ ต้นทุเรียนนะครับสองต้นเป็นหมอนทอง นะครับน่าจะได้กินเพราะว่าตายเป็นหนึ่ง นะถ้าเราไม่ย้ายนี่ก็ไม่ตายนะถ้าเราย้ายปุ๊บเขาจะตายทันทีเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นลำไยปิงปอง ลำไยปิงปองนี่ไม่รู้ว่าลูกเขากินได้หรือยัง เนี่ยลูกปิงปอง น่าจะกินได้แล้วนะมีอยู่แค่สองลูกเองนะลูกนี้ลูกหนึ่ง แล้วก็บนนี้อีกลูกหนึ่ง นะ แต่ต้นนี้เยอะมาก อันนี้ยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยเร่งนี่ ดูเขาลูกเขาดิเต็มเลย ตัวนี้เยอะมากลำไยปิงปอง เดี๋ยวจะฉีดยังไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ยังไม่ได้ฉีดปุ๋ยบำรุงให้เขานะ ถ้าฉีดทางฮอร์โมนทางดอกทางใบนี่จะเยอะกว่านี้นะแล้วลูกเขาจะใหญ่ นี่เรายังไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ช่างเขาว่างก่อนนะ แล้วก็คนทำสวนที่เขาจะมาดูแลทำต้นตัดหญ้าให้นี่ เดี๋ยวเขาว่างเสร็จแล้วให้เขามาตัดหญ้าให้แล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ตอนนี้ต้นมะยมนี่โตมากเลยสองต้นนี้นะครับนะ ปีนี้โตมาเยอะมากปีนี้ ปีกายยังไม่สูงเท่าไหร่ แต่ปีนี้โตขึ้นโตขึ้นโอ้ปีหน้านี่เป็นร่มแล้วนะครับ ปีหน้าจะได้ร่มของต้นมะยมแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงทางเข้าบ้านสองต้นนะปีหน้านี่จะเห็นต้นไม้ที่มันเป็นร่มเงาเยอะนะ FC นะครับ เป็นร่มเงาเป็นอะไรเยอะนะกำลังค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาออกมานี่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่ากว่าจะเสร็จเนาะกว่าจะเสร็จกว่าจะลงตัวอะไรแต่ละอย่าง โอ้ย นานมากๆ เห็นไหมแป้งล่ำนี่ สบายสุดคือแป้งล่ำนะครับส่วนผมเองก็นั่งชิวๆอยู่แบบนี้ไปนะชิวๆอยู่กับแป้งล่ำอยู่กับถุงทองนะครับมีคลิปก็ถ่ายลงให้ FC ได้ดู ไม่มีคลิปก็อยู่กับลูกก็แก๊กๆกันอยู่อย่างนี้นะชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเห็นไหมแป้งล่ำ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 ก็อุดมสมบูรณ์นะ FC เอ้ยดูสิกินทั้งวันตั้งแต่เช้า กินไม่ใช่กินแค่แต่เช้านะกลางคืนก็กิน5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่น้องมนต์บอกว่าโอ้แป้งล่ำยังกินอยู่เลย5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่แป้งล่ำยังนั่งกินฟางกล้างกล้างกล้างอยู่เลยดังทั้งคืนนะครับบางทีผมกินยาแล้วก็นอน พอกินยาเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนยาวเลยอะไรเงี้ยนะแป้งล่ำก็จะกินอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ กินจนสมบูรณ์นะครับ ฟางก็ใกล้จะหมดไปล็อกนึงแล้วอันนี้มาใหม่10นะครับ10ก้อนมันได้ล็อกละ12ก้อนพอดีนะล็อกละ12ก้อนนะครับ ถ้าหมดแล้วก็นี่เดี๋ยวช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวอ่ะนะช่วงที่เขาทำฟางอัดข้าวแล้วก็ให้เขาเอามาลงที่นี่ได้อีกนะครับ ให้เขาเอามาลงได้ เดินเข้าออกสบายนะ 10 แค่นี้ก็ใช้ได้เป็นปีนะครับ เพราะว่าฟางนี่เยอะแยะเลย ฟางนี่เพียบไปหมดนะครับ ฟางเยอะอยู่ ยิ่งปีนี้คนทำนาเยอะมากนะ ปีนี้คนทำนาเยอะ ฟางก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านมาก สวัสดีครับ สุดท้ายก็ฝากกับ FC ด้วยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหวาน เป็นกุ้งแห้ง เป็นปลาหมึกนะครับนะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ FC สนใจ อยากจะทราบว่ามีอะไรบ้างก็ติดต่อสอบถามมาที่ LINE E27GRG นะครับ หรือโทรมาที่ 061 179 5595 ได้นะครับนะ กุ้งแห้งก็เกรดของนางฟ้าเลยนะ เป็นกุ้งแห้งเกรดนางฟ้านะครับ แล้วก็มีปลาหวานนะครับนะ ทุกอย่างนะครับที่เป็นแพ็คโรงงานก็จัดส่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ โรงงานจัดส่งมาให้เรา เราก็แค่ทำหน้าที่ส่งต่อให้ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ทุกอย่างจะเป็นแพ็คเป็นห่อหีบมาให้อยู่แล้วนะครับนะ FC ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ